ฟ์สดนี้จะเป็นไลฟ์สดเลขรัฐบาลไทย สำหรับคนที่ซื้อเลขแปดไม่ทันแล้วกันนะคะ ให้เฉพาะ เฉพาะคนที่ซื้อเลขแปดไม่ทันแล้วกันเนาะเพราะว่าเลขแปดมันค่อนข้างที่จะ ที่จะอั้นน่ะนะคะมันอั้นเยอะไปเราก็จะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนไว้ก่อนว่าสูตรสองแล้วกัน เดี๋ยวมันจะมีแบบดราม่าดราม่าดาใจกลัวกลัวดราม่าเนี่ยนะคะทุกคน อ่ะทุกคนค่ะอุ้ยทำไมคอมเมนต์ไม่ไม่ขึ้นเลย ฝากกดแชร์ให้สักนิดหนึ่งนะคะรัฐบาลไทยเนี่ยจริงๆคือปล่อยไปตั้งแต่วันที่สิบแปดแล้ว นะคะซึ่งมันก็อาจจะแบบว่าเกิดอ่า กระแสเลขแปดนะคะแปด fever มากๆเลยนะคะ มันเป็นแบบว่าเลขอ่าแปดนะคือค่อนข้างที่จะดังมากๆมันก็เลยกลายเป็นว่าคือแบบหลายๆคนก็อาจจะบ่นกันว่าเอ๊ะเลขแปดนะมันจะซื้อทันไหม อะไรไหมนะคะซึ่งจริงๆก็คือสูตรที่คำนวณมาตั้งแต่แบบอ่าสองสองสองงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้สูตรเดิมที่เอามาคำนวณกันก็คือเลขแปดนะคะซึ่งมันก็จะมีความคล้ายๆกันแหละทุกคนค่ะ นะมันก็จะมีความคล้ายๆกันอันนี้ก็ต้องแฮชแท็กไว้ก่อนนะว่างดดราม่าทุกกรณีนะ งดดราม่าทุกกรณีสวัสดีครับนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณณัฐวุฒิด้วยนะคะสวัสดีคุณอรวรรณ สวัสดีทุกคนเลยนะคะอันนี้คืออันนี้คือกลัวกลัวนะคะกลัวมากเลยสำหรับรัฐบาลไทยอันนี้คือต้องเขียนไว้ก่อนว่าเป็นสูตรสองฝากกดแชร์ด้วยนะคะซื้อทันได้ครบทุกแปดครับอาจารย์ไอติมโอ้ยเลิศนะฮะเลิศมากนะ ประมาณอ่าถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ที่คนที่ซื้อเลขแปดได้ก็จะประมาณ ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ เพราะว่าเลขแปดมันค่อนข้างดังมากๆเลยนะฮะคำว่าเลขเลขแปดดังเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าคือถ้าถ้ามันไม่มาคือมันมันก็ไม่มาเลยนะเออถ้ามันไม่มาก็คือตุยเย่กันทั้งประเทศเลยนะเออนะคะแต่ถ้ามันมาก็ถือว่าโอเคบางคนก็คือคนหมู่มากก็อาจอาจจะไม่ได้กันก็เลยก็เลยลองลองใช้อีกอีกแนวทางหนึ่งที่มันเป็นแนวทางที่ อ่าเอามาเป็นตัวทดแทนหรือชดเชยสำหรับเลขแปดที่บางคนอาจจะแบบว่าอุ๊ยไม่มีโอกาสได้ลุ้นเลขแปดเลยอะไรอย่างนี้นะคะต้องบอกก่อนนะ ว่า นะคะต้องมาค่ะสักแปด <laughs> จริงๆก็แบบสูตรสองมันก็ได้แปดแปดอยู่นะ เออสูตรสองก็ได้แปดแปดอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ต้องตัดเลขแปดออกก่อนนะเนาะอันเนี้ยไลฟ์สดนี้คือตัดเลขแปดออกก่อนเลยสมมุตินะสมมุติว่าเราตัดเลขแปดออกเลขแปดจะไม่มีอยู่ในพจนานุกรมสมมุตินะคะ เลขแปดจะไม่มีอยู่ในพจนานุกรมแล้วลองเอาใบแนวทางตัวนี้ไปไปไปเสี่ยงโชคดูถ้าใครที่ซื้อทันนะคะก็เลขที่ให้เนี่ยนะคะสำหรับสำหรับใบแรกก็ยังคงชอบแปดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็คือมั่นมั่นใจว่ายังไงก็คืองวดเนี้ยมันมีแปดอยู่แล้ว มั่นใจนะคะมั่นใจอยู่แล้วว่ามีมีมีแปดแต่เราจะมาลุ้นลมไม่ได้เราจะพลาดที่เราเราเราจะไม่ซื้อหวยเลยเนี่ยงวดเดียวมันมันมันไม่ได้เพราะว่าใจเราจะขาดเราจะไปซื้อเลขแปดแล้วมันเจ้ามือมันไม่รับ นึกออกไหมคะ ในเมื่อเราจะซื้อเลขแปดแล้วเจ้ามือมันไม่รับมันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้ซื้อเราไม่ได้ลุ้นใจมันจะขาด วิญญาณจะออกจากร่าง <laughs> วิญญาณมันจะออกจากร่างให้ได้เลย นะคะวิญญาณมันจะออกจากร่างให้ได้ให้ได้เลยเพราะว่าเราซื้อเลขแปดไม่ได้ มันจะตายมันจะลงแดงนะคะ มันทุรนทุรายมากๆเลยเพราะว่าคือเจ้ามือแบบปิดรับเลยมันกลายเป็นว่าคือเราก็อารมณ์เสียใส่เจ้ามือเพราะว่าเจ้ามือไม่รับแปดอะไรอย่างนี้นะคะเออมันก็จะลงแดงเหมือนอาการที่แบบว่าคนเลิกเหล้าเลิกยาเลิกบุหรี่เลิกอะไรมันจะลงแดงมันจะตายมันจะชักดิ้นชักงอทุกคนมันเป็น feel นั้นนะคะมันเป็น feel นั้น นะคะมันอารมณ์เสียมากเลยใครพูดไม่เข้าหูปุ๊บตบบ้องหูเลยเพราะว่าฉันซื้อเลขแปดไม่ได้ มันเป็น feel นั้นนะคะเพราะฉะนั้นคือมีทางออกให้กับคนที่จะลงแดงใกล้ตาย <laughs> ขอใช้คำนี้นะคะเออเพราะว่าแปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าคือมันไม่รับแล้วแม้กระทั่งคนที่ให้เองก็จะไปตบบ้องหูเจ้ามือมันก็ไม่ได้เพราะมันมันมันไม่รับเพราะว่าอาจารย์ไอติมเองก็ซื้อไม่ได้ นะคะ เดินทางตั้งแต่ กรุงเทพมหานครไปจนถึง โคราชเลขแปดก็คือเกลี้ยงแผงแล้วนะคะเออมันก็ไม่ได้เหมือนกันตัวอาจารย์ไอติมเองก็จะลงแดงตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะต้องมาหาตัวที่มันชดเชยนะคะสำหรับคนที่ซื้อเลขแปดไม่ทันใครซื้อไม่ทันบ้างกดหนึ่งมาหน่อย <laughs> ใครซื้อไม่ทันบ้างกดหนึ่งมาให้ดูหน่อยค่ะนะคะ เออ แนวทางใหม่วันนี้ จะตัดเลขแปดออกจากใบสูตรสองทั้งหมดเลยแต่จริงๆมันมันก็คำนวณได้แปดแปดอยู่นะสูตรสองก็แปดแปดนะ สูตรสองก็แปดแปด เธอแต่ว่าคือในเมื่อแปดมันทำพิษกับเราเราก็จะต้องแบบนะอ่ะซื้อเลขแปดไปได้ลองตัวนี้ดูนะคะลองตัวนี้ดู สูตรสองใบที่สองนะคะคนที่จะตัดต่อคลิปไปลง TikTok นะคะไปลงแอปพลิเคชันต่างๆต้องบอกเลยนะว่าสูตรสอง แฮชแท็กไปด้วยว่า สำหรับคนที่ซื้อเลขแปดไม่ได้ นะ ชาว TikTok ทั้งหลายที่จะดูดคลิปไปลงน่ะนะคะ อีพวกอ่าอะไรนะพวกอะไรนะ อ่าอะไรนะ พวกเพจปลอมนะคะหรือพวก TikTok ที่ทำช่องอาจารย์ไอติมขึ้นมาเนี่ย ชี้แจงให้กับ เอฟ ซี ของพวกคุณด้วยว่าสำหรับคนที่ซื้อเลขแปดไม่ได้ นะคะตัดเลขแปดออกไปตัวเด่นรองของอาจารย์ไอติมในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถล่มเจ้ามือให้ยับเลยก็คือเลขสาม ถ้าแปดไม่มานะฮะ ตายยกเข่งแน่เลยนะคะมันจะตายกันทั้งประเทศไม่ได้ <laughs> แต่ยังไงก็ชอบแปด นะคะแต่ยังไงมันก็ต้องชอบแปดอยู่แล้วนะคะแปดคือที่หนึ่ง แปดคือผัวคนแรกคิดง่ายๆนะคะทุกคนขาหนึ่งพันหกร้อยคนดู แปดคือผัวคนแรก นะคะแปดคือผู้ชายที่เราชอบคนแรก ใบนี้คือใบที่เป็นผู้ชายที่เราไปตกหลุมรักคนที่สอง เผื่อใจไว้เจ็บ นะคะ ผู้ชายคนที่ผู้ชายคนแรกเราอาจจะนกไปภาษากระเทยคือนกนะคะภาษากระเทยคือนกนะคะ เราพลาดไปเราอาจจะไม่ได้เขา เขาอาจจะเป็นเดือนมหาลัย นะคะ เราอาจจะเป็นหางเครื่อง นะคะเราอาจจะเป็นคอนวอยเราอาจจะจับผู้ชายคนนี้ไม่ได้เราลองเปิดใจดูนะคะ กับคอนวอยดูนะคะก็คือเลขสาม นะคะเออ นะฮะเราลองเปิดใจดูกับผู้ชายคนที่สองนะคะซึ่งอาจจะเป็น คนขับวินอยู่หน้ามหาลัย นะคะ เดือนมหาลัยอาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้เดือนมหาลัยมาครอบครอง ลองเปิดใจพี่วินมอเตอร์ไซค์หน้ามหาลัยดู นะคะ ซื้อได้แรกๆหมดทุกหางเลิศนะคะ ใครซื้อเลขแปดได้ลุ้นเลขแปด ใครซื้อเลขแปดได้ ลุ้นเลขแปด สงสัยจะได้วินนะคะเลิศ นะคะอ่ะสามแรกของเราก็คือ สูตรสองเปรียบเสมือนเป็นวินมอเตอร์ไซค์หน้ามหาลัย นะคะเราเจอเขาทุกวันเราไม่เปิดใจวันนี้ลองเปิดใจดู สามหนึ่งสามสี่สามห้า นะคะ ใครว่าฉันให้เลขเยอะนะ นะคะ เลขแปดได้บ่นกันพึบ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 บ่นกันว่าอันแล้วอันแล้วอันอันแล้วเลขแปด ซื้อไม่ได้หรอกคะอันหาซื้อที่ไหนก็ซื้อไม่ได้หรอกคะอันมากเลยค่ะ นะคะก็ลองเปิดใจเลขสามดูสามหนึ่งสามสี่สามห้า นะคะ ถ้าเลขสามมันอั้นอีกก็ลองงวดต่อไป ลองงวดต่อไป เดือนมหาลัยปล่อยตั้งแต่วันที่สิบแปด นะคะเจ็ดแปดเจ็ดแปดแปดอันนี้คือสูตรหนึ่ง ชอบเลขแปดเลยรีบปล่อยแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าหกแปดเจ็ดแปดแปดเก้าใครซื้อได้ยินดีด้วยมีลุ้น มีโชคเตรียมตัวรับเงิน นะคะ อันนี้เป็นเดือนมหาลัยในเมื่อเรานกแล้วเรานกแล้วเขาไม่มองเราแล้ว นะคะ เราก็มาเปิดใจให้วินมอเตอร์ไซค์จบที่วินมอเตอร์ไซค์ค่ะไม่มีคนพเนจรใต้สะพานลอยนะคะ มันอั้นจังจ้ะนะคะ ซื้อทันค่ะอาจารย์ซื้อทันดีมากอาจารย์จุดธูปวันไหนคะจุดแล้วได้สี่หกเก้า จุดธูปได้สี่หกเก้า นะนี่ จุดธูปได้สี่หกเก้าค่ะ แต่ว่าขออนุญาตฟันเลยแล้วกันนะคะ ฟันเลยแล้วกัน ฟันที่เลขสามค่ะ อาจารย์ไอติมขออนุญาตอยู่ข้างคนหมู่มาก คนหมู่มากนั่นแปลว่าซื้อเลขแปดไม่ได้ นะคะมีอยู่แสนคนซื้อเลขแปดด้วยห้าคน <laughs> มัน มันต้องออกสักเลขแล้ววะนะคะเออ ถ้าฉันจะไปเข้าข้างคนหมู่น้อยที่ซื้อได้ซื้อเลขแปดได้แค่ห้าคน นะคะมันไม่ได้ฉันขออนุญาตอยู่ข้างคนหมู่มาก คนหมู่มากคือฉันอยู่ในรวมอยู่ในกลุ่มของคนหมู่มาก คือซื้อเลขแปดไม่ได้ นะคะซื้อเลขแปดไม่ได้ นะ ตอนนี้เจ้ามือ เจ้ามือไม่รับเลขแปดเลยเจ้ามือเตรียมกินป๊อปคอร์นละ กินนอนกินป๊อปคอร์นรอละอารมณ์ดีละ ยังไงแปดมาแน่นอนแต่ลืมไปว่า <laughs> ลืมไปว่าอาจารย์ไอติมมีไม้เด็ดไหมไม้เด็ดอีกตัวหนึ่งก็คือ สูตรสองนะคะ เจ้ามือเตรียมตัวแล้วนะคะล้มวัวล้มควายแล้วเตรียมตัวเฉลิมฉลองแล้วว่า ยังไงมีแปดบนแปดล่างแน่นอนเตรียมตัวฉลองแล้วรับกำไรอื้อซ่าแล้วเพราะว่า ลูกเพจจะซื้อได้แค่ตัวอื่นซื้อเลขแปดไม่ได้ เจ้ามือเตรียมตัวเฉลิมฉลองและปิดซอยเลี้ยงแล้วเพราะว่ากำไรอื้อซ่ามาก แต่หารู้ไหมว่า มันมีไม้ มันมีไม้เด็ดไม้ดัง สูตรที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นคือเลขแปดเราตัดออกไปก่อน นะคะเลขแปดตัดออกไปก่อนให้เจ้ามือชะ ชะล่าใจไปก่อน ให้เจ้ามือ อารมณ์ดีไปก่อนให้เจ้ามือเขาแบบ เตรียมตัวเตรียมรถแห่กลางเต็นท์ก่อนเฉลิมฉลองก่อนได้รับเงินก่อนกินกำไรประชาชนไปก่อน ร้อยล้านพันล้านให้มันคิดถึงผลกำไรของมันไปก่อนเลขแปดมันจะมาบนมาล่างเลขแปดมันจะมาบนมาล่างเจ้ามือมันจะคิดแบบนี้ เลขแปดมันจะมาบนมาล่างแต่กูไม่รับเลยสักตัวหนึ่งยังไงกูได้เงินแน่นอนนอๆเลยเพราะว่า ลูกค้ากูจะซื้อแต่ตัวอื่น อ่า เจ้ามือมันกำลังคิดอย่างนั้นอยู่เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนฟังค่ะ แปดมันจะไม่มาแล้ว <laughs> นะคะเออเลขสามจะเป็นตัวที่กู้ชีพเรา นะคะ เออ เลขสามคือจะเป็นตัวที่กู้ชีพเราเลขสามคือจะเป็นตัวตลบหลังมัน นะคะ ไอ้พวกเจ้ามือทั้งหลายมันกำลังแบบใจชื้นอยู่ นะคะว่าเลขแปดดังมากยังไงยังไงเลขแปดมาแน่นอนอ่าเลขแปดผ่าครึ่งจ้า นะคะอ่ะใครชอบเลขสามพิมพ์ว่าชอบมา ใครชอบเลขสามพิมพ์ว่าสามรวย ตัวที่จะฟันให้วันนี้นะคะทุกคนขานำไปที่สามห้านะคะสองสามห้า สามห้าสองสามห้า ทะเบียนรถเลยค่ะ นะคะ สองสามห้า อย่าลืมห้าสอง สองสามห้าคือตัวที่ชอบมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ ชอบมากๆเลยสามรวยทุกคนคอมเมนต์ก่อนที่เราจะไปหลับไปนอนกันนะคะอย่าลืม